สวัสดีครับ ผมไทยนะครับสรศักดิ์ มีชัยนะครับ วันนี้จะมาอัปเดต ไร่สวนป่านานาพันธุ์นะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็หมดฤดูฝนแล้ว คราวนี้ก็ จะเข้าโหมดฤดูแล้ง หนาวคงไม่หนาวแล้วครับ <laughs> มันก็คงจะมีฝนกับร้อนแค่นั้นนะ พอฝนไม่ตกปุ๊บเราก็ต้องมาให้น้ำน้ำหยดนะครับ มาวางระบบน้ำหยดกับคนงาน อันนี้คือท่อเมนนะครับ ท่อสีฟ้าๆเป็นท่อ พี วี ซี ขนาด สอง นิ้ว อันนี้คือท่อสาขานะครับ เป็นท่อ พี อี ขนาด สิบหก มิลนะครับ ผมใช้น้ำหยดแบบไม่ต้องมีหัวมินิสปริงเกอร์ ไม่ต้องมีสปริงเกอร์นะครับ ต้องการให้มันโฟกัสลงโคนต้นไม้เลยนะครับ ต้นนี้คือต้นโกโก้ แต่ว่านอกจากโกโก้แล้วผมมีปลูกปลูกกล้วยนะครับ ระยะสี่คูณสี่เป็นไม้พี่เลี้ยงนะครับ นอกจากนี้ผมก็จะมีพวก ไม้ป่านะครับ ปลูกแทรกเข้าไปอีก นี่ต้นแดงนะครับ อันนั้นต้นสัก ต้นประดู่ มะฮอกกานี ต้นมะค่า ต้นพะยูง พะยูงไหหลำ ต้น หลายๆต้นนะครับ หลายๆอย่าง บางทีก็จำไม่ได้ปลูกไป มีต้นปีบ มีต้นกันเกา มีต้น ยางนาก็มีอ่าฮะ อันนี้ อันนี้ต้นโกโก้ คือผมตัดยอดออกเพราะว่า ลดการคายน้ำเราต้องการเขาแตกใหม่ ไม่ต้องการให้มันสูงเกินไป อันนี้น้ำหยดนะครับ หยดลงที่โคนต้นเลยนะครับ อันนี้ก็ต้นกล้วยนะครับ ก็ปลูกต้นไม้ต้องมีระบบน้ำนะครับ ไม่งั้นมันจะตายนะ โดยเฉพาะหน้าแล้ง ซึ่งประเทศไทยมัน ร้อนและแล้งนะครับ อ่าฮะ มันไม่เหมือนทางภาคใต้เนาะ ของผมมัน สี่ สี่แดดแปด อ่า อ่า สี่ฝน อ่า บ้านผมมัน มันสี่ฝนแปดแดด แต่ภาคใต้สี่แดดแปดฝน คือของเขาเป็นฤดูดูฝนสักแปดเดือน ฤดูร้อนแค่สี่เดือน แต่บ้านผมมันกลับกัน มีหน้าฝนแค่ แค่สี่เดือน นอกนั้นเป็นฤดูแล้ง ฤดูร้อน ก็ต้องมีระบบน้ำหยดให้ การวางระบบน้ำหยดนะครับผม นี่ก็ หยดอยู่ครับ อันนี้ท่อเมนนะครับ ท่อเมน เราจะเปิดฝั่งนี้ก่อนนะครับ เพราะฝั่งฝั่งด้านขวาเนี่ยมันต่ำ ฝั่งด้านซ้ายเนี่ยมันสูง เราจะเปิดด้านต่ำก่อน ถ้าเปิดพร้อมกันเนี่ยน้ำจะมาแต่ด้านต่ำนะครับ ด้านสูงไม่มา เราก็จะใช้ท่อเมนวางตรงกลาง แล้วมีท่อย่อยนะครับ ซ้ายขวา แล้วก็มีวาล์วนะครับ ท่อเมนสองนิ้ว ท่อย่อยสิบหกมิล แล้วก็มีวาล์วนะครับ ซ้ายขวา เราจะไล่เปิดทีละฝั่ง เพราะถ้าเปิดสองฝั่งนี่น้ำไม่พอครับ นะครับ นึกถึงก้างปลาทูครับ การวางระบบท่อน้ำของผม ซ้ายขวา โอเคครับ